สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้เฉลยข้อสอบคัดเลือกผู้แทนศูนย์ค่ายโอลิมปิกวิชาการ ศูนย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นปี 2568 สอบเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2568 คำถามข้อที่ 2 เลือก 17 จำนวน โดยที่แต่ละจำนวนมีตัวประกอบเฉพาะที่ไม่เกิน 10จงแสดงว่าจะมีผลคูณของ2จำนวนที่เลือก เป็นจำนวนกำลังสองสมบูรณ์ ตัวเลขเนี่ยที่มีตัวประกอบเป็นจำนวนเฉพาะนะไม่เกิน 10 ก็มีเลข 2 เลข 3 เลข 5 เลข 7นั้นกำลังอาจจะเป็น 0 1 2 3นะจำนวนเต็มบวกนะหรือ 0 มัน A B C นี่ก็อาจจะเป็น 0 1 2 3นะ N1 นะ รังนกรังที่1นะเป็นเซตของตัวเลขซึ่ง 2 ยกกำลังเลขคี่ 3 กำลังเลขคี่ 5 กำลังเลขคี่ 7 กำลังเลขคี่ รังนกรังที่2นะ3ตัวแรกเหมือนกันนะแต่ตัวนี้ 7 กำลังเลขคู่ รังนกรังที่3นะ2กำลังเลขคี่ 3กำลังเลขคี่เนี่ยแต่ตัวนี้กลายเป็น 5กำลังเลขคู่แล้วนะ 7กำลังเลขคี่รังนกรังที่4 2 3เหมือนเดิมนะ5เหมือนเดิมแต่นี่กำลังเป็นเลขคู่แล้ว กำลังของตัวเลขนะอาจจะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่แต่มีทั้ง4ตัว ก็จะมีรังนกทั้งหมด16รัง x ต่างๆนี้เขาบอกว่ามี17จำนวน นะ นก17ตัว รังนก16รัง โดยหลักรังนกพิราบจะต้องมีนะ อย่างน้อย2ตัวนะมีนกอย่างน้อย2ตัวอยู่ในรังเดียวกัน พอนก2ตัวอยู่ในรังเดียวกันก็แปลว่านะถ้าอยู่รังที่ตัวนี้นะภาวะเลขคู่เลขคี่เหมือนกันพอคูณกันกำลังก็กลายเป็นเลขคู่ทุกพจน์นะถ้าอยู่ในรังที่2นะภาวะเลขคู่เลขคี่มันเหมือนกันเนี่ยนะ พอคูณกันเอากำลังมาบวกกันก็แปลว่าทุกพจน์นะ2 3 5 7กำลังของทุกตัวเนี่ยจะเป็นเลขคู่นะ คำว่ามีนก2ตัวอยู่รังเดียวกันก็หมายความว่าถ้าคูณกันแล้วเนี่ยนะ กำลังของเลข2มันเหมือนกันเลขคู่หรือเลขคี่เหมือนกันพอบวกกันก็เป็นเลขคู่ เนื่องจากมันอยู่ในรังเดียวกัน นะ กำลังของ3นะเป็นเลขคู่ก็เลขคู่เหมือนกันเป็นเลขคี่ก็เลขคี่เหมือนกันบวกกันก็กลายเป็นเลขคู่นะก็เน้นอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าอยู่ในรังเดียวกันก็แปลว่ากำลังของเลข5ภาวะเลขคู่เลขคี่เหมือนกัน เมื่อบวกกำลังเข้าด้วยกันแล้วก็กลายเป็นเลขคู่เสมอ เลข7กำลังเป็นเลขคู่เสมอ นะก็แปลว่า x คูณ y เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะ สรุปโดยย่ออีกครั้งหนึ่งนะ ตัวเลขนั้นนะมี2 3 5 7เป็นตัวประกอบ รังนกมี16รังด้วยเหตุผลว่ากำลังของเลข2นะเลขคู่หรือเลขคี่ นะ มีอยู่4ตัวนะ2กำลัง4ก็16รังนก16รัง มีนก17ตัว ต้องมีอย่างน้อย2ตัวอยู่ในรังเดียวกัน2ตัวในรังเดียวกันก็แปลว่าภาวะเลขคู่เลขคี่ของกำลังมันเหมือนกันบวกกันก็กลายเป็นเลขคู่ทุกพจน์ x คูณ y จึงกลายเป็นกำลังสองสมบูรณ์ หลักรังนกพิราบสนใจตัวอย่างประยุกต์ใช้งานข้อพิสูจน์ ไปดูได้ที่คลิปหมายเลข167พบกันใหม่ข้อต่อไป สวัสดีครับ